สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล ในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง สถาบันเราได้รับปริศนาคำทายมาจากคุณลี่ พบกับคำที่สงสัยในวันนี้
ทีมสายตรวจภาษาเดินทางไปพบคุณลี่ถึงจังหวัดบุรีรัมย์กันเลยทีเดียว
หนูเนี่ยได้เล่นเกมทายชื่อแมลง มีอยู่แมลงตัวหนึ่งที่มีข้อสงสัยเถียงกันนะคะคือคำว่า แต่ว่าเพื่อนหนูอ่ะเขียนคำนี้ แล้วออกเสียงว่าจักจั่น เคยผ่านหูผ่านตาน่ะ เขาเขียนกันแบบนี้ หนูก็เริ่มไม่แน่ใจค่ะว่าคำคำนี้เขียนแล้วออกเสียงยังไงกันแน่ค่ะ
ไปฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันดีกว่าค่ะ เขาคิดว่าคำนี้ควรจะเขียนและออกเสียงว่าอย่างไร
เคยเห็นแต่แบบเนี้ยค่ะ ถูกไหมอ่ะ
เขาเอิ้นว่าจักจั่น มันอยู่ในต้นไม้
เอ้ย ไม่ใช่หรอก คิดว่าน่าจะเป็นบวกไอ้ครึ่งนิ้ว อะไร ใช่ไหม
เขาเอิ้นว่าจักจั่นแม่นแท้ๆ
ผมไม่มั่นใจที่สำหรับผมอะผมว่ามันเขียนแบบนี้ครับ
คำว่าจักจั่นที่ถูกต้องต้องไม่มีไม้ตรีนะคะ และเวลาออกเสียงต้องออกเสียงว่าจักจั่นไม่ใช่จักจั่นนะคะจำไว้ให้ดีๆนะคะ จักจั่นจึงจะถูกต้องค่ะ
ขอบคุณทางรายการมากนะคะ ที่ทำให้หนูเข้าใจคำคำนี้
ทางรายการขอมอบพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อแทนคำขอบคุณที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นตัวอย่าง ที่ใส่ใจการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
และถ้าหากคุณผู้ชมตรวจพบคำที่สงสัยชวนให้สับสนเหมือนอย่างเช่นคุณลี่ แจ้งเข้ามาได้ที่สถาบันสายตรวจภาษา หรือส่งเข้าไปสอบถามที่แฟนเพจของสถาบันเราก็ได้นะคะ เป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ อย่าให้ชาวต่างชาติมาตำหนิเราได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ